Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast แค่แซวเล่น พลังประชารัฐ แจงวุ่นไลน์หลุด ชี้ สุชาติ ธรรมนัส ใจนักเลง คุยกันก็จบ นิโรธ อ้างปมไลน์หลุด เสี่ยเฮ้ง ยุทำโพล แค่แซวเล่นกันในกลุ่ม ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ชี้ สุชาติ ธรรมนัส ใจนักเลง พูดไม่กี่คำก็เข้าใจกัน ปัดพลังประชารัฐร้าวหนัก ยังรักกันดี ที่รัฐสภา นายนิโรธ สุนทรเลขา สส.นครสวรรค์ และรองเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีพลังประชารัฐยังเกิดความขัดแย้ง ล่าสุดมีการเผยแพร่ภาพการสนทนาในกลุ่มไลน์ซึ่งมีชื่อนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และกรรมการบริหารพรรค เสนอให้ทำโพลถามประชาชนถึงสาเหตุที่พรรคตกต่ำว่า ไม่มีอะไร กรณีไลน์กลุ่มเป็นเรื่องที่เขาพูดคุยกันธรรมดา ซึ่งตนคิดว่าอย่าไปซีเรียส มันไม่ใช่ประเด็นปัญหา เพราะการทำงานร่วมกันภายในพรรคอาจเป็นคนละสไตล์บ้าง แต่ไม่ได้มีปัญหา เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเล็กๆ แค่พูดคุยแซวเล่นกันเอง เมื่อถามว่ากลุ่มไลน์ดังกล่าวไม่มีร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เลขาธิการพลังประชารัฐอยู่ด้วยนายนิโรธกล่าวว่าเป็นการแซวเล่นกันของคนที่อยู่ในกลุ่มไลน์ดังกล่าวว่าน่าจะทำนองนั้นอย่างนี้ เมื่อถามย้ำว่าดูเหมือนนายสุชาติและร้อยเอกธรรมนัสมีปัญหาระหว่างกันมาตลอด นายนิโรธกล่าวว่าไม่มีที่จริงนายสุชาติและร้อยเอกธรรมนัสมีหัวใจเป็นนักกีฬาคือเป็นนักเลงไม่ใช่อันธพาลเขาเป็นคนเข้าใจง่ายพูดกันแค่ไม่กี่คำก็เข้าใจกันแล้วตนอยู่ใกล้ชิดกับทั้งสองคนเป็นสมาชิกพรรคด้วยกันทั้งคู่เป็นคนตรงไปตรงมาจึงคิดว่าเรื่องดังกล่าวมันไม่ใช่ประเด็น ส่วนที่บางคนมองว่าภายในพลังประชารัฐมีความขัดแย้งค่อนข้างมากนั้นนายนิโรธกล่าวว่าคนภายนอกก็คิดอย่างนั้นแต่ที่จริงมันไม่ใช่สไตล์ใครก็สไตล์มันยืนยันว่ายังรักกันเพราะทุกคนช่วยกันทำงานนายสุชาติกับร้อยเอกธรรมนัสไม่มีอะไรเขาก็พูดคุยกัน เมื่อถามว่าไม่ค่อยได้เห็นนายสุชาติและร้อยเอกธรรมนัสพูดคุยกันนายนิโรธกล่าวว่าเพราะเขาไม่ได้เจอกันนายสุชาติมีงานจำนวนมากในฐานะรัฐมนตรีขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสมีงานของพรรคมากเช่นกันเดินทางไปต่างจังหวัดเยอะ เมื่อถามว่าเรื่องนี้เป็นควันหลังจากพลังประชารัฐแพ้การเลือกตั้งซ่อมสส.ชุมพรและสงขลาใช่หรือไม่ นายนิโรธกล่าวว่าการเลือกตั้งดังกล่าวเป็นการแข่งขันในพื้นที่ไข่แดงของประชาธิปัตย์ซึ่งพลังประชารัฐทราบเรื่องนี้แต่เรามีสมาชิกพรรคในภาคใต้ดังนั้นถ้าเราไม่ส่งคนลงสมัครก็จะเสียความตั้งใจของสมาชิกพรรคแต่เมื่อการแข่งขันจบแล้วมันก็จบพลังประชารัฐโดยเฉพาะพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคมีสปิริตสูงและมีวุฒิภาวะสูงมาก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ